ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดถ้ำนิมิตรมังกรนะครับ หรือวัดถ้ำสะอาดนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะดูภายในวัดนะครับ ทางขึ้นถ้ำหม่องไหนครับ
ครับผมขึ้นไปเรื่อยครับ
ขึ้นไปเลยนะครับ
ครับผม
ต้องใส่ไฟอย่างบ่ครับ
บ่บ่ครับ
ครับขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นทางเข้าถ้ำนะครับ ทางเดินไปที่ถ้ำวัดถ้ำนิมิตรมังกร หรือวัดถ้ำสะอาดนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่ผม ได้มาเที่ยวที่วัดถ้ำนิมิตรมังกรหรือถ้ำสะอาดนั่นเองครับ นะครับก็เป็นทางเดินขึ้นก็ นี่นะครับก็เป็น ตรงนี้น่าจะเป็น อาคารเป็นอาคารวัดกำลังสร้างใหม่ครับ นะครับทางเดินเข้าถ้ำมันก็จะ เป็นบันไดเดินลอด ใต้อาคารที่สร้างใหม่นะครับ อ๋อตรงนี้เองตรงนี้เอง นี่เจอแล้วครับ นี่ครับก็เป็น ปากทางเข้าถ้ำ นะครับ เข้าไปได้ นะครับก็เป็นปากทางเข้าถ้ำ เย็นเจี๊ยบเลยครับ อยู่แค่ปากถ้ำก็เย็นเจี๊ยบเลย ไปนู่น ดีดี เย็นเจี๊ยบเลยครับ
ไม่ได้เปิดไฟ
นะครับก็เป็นภายในถ้ำแล้วนะครับ
ไม่ได้ถือว่า
อ๋อมีไฟอยู่มีไฟอยู่ ไฟก็ติดอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น พระพุทธรูปที่ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็น ทางที่จะเดินเข้าถ้ำไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นทางเล็กๆเดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ ลมแรงแรง รู้สึกว่ามีลม โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นโพรงนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่ นี่นะครับก็เป็นบันได เป็นบันไดทางลงไปฮะ ก็ทางก็ดีครับเดินง่าย มีรองเท้าให้ใส่ด้วย ของคนละขูด
อืม
นี่นะครับก็จะมาทะลุอีก ที่หนึ่ง นู่นนะครับก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปนู่นน่ะสูงๆนู่นน่ะ
ไม่คุณ
ฮะ
ไม่ทาง
ไม่แน่นอน
โอ้ยบ่แม่น
เจ้าเจ้าไปเฝ้าแล้ว เนาะ ไม่ยังถามได้
คือมีเต็นท์
เป็นคนนอนนะ ฮะ
เฮ้ยลองทำนี่นะ
ประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ เป็นโพรงเล็กๆลงไปตรงนี้ ตรงนี้ เห็นมีกุญแจล็อกไว้ตรงนี้ไม่น่าจะให้คน ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทางนี้นะครับ อ๋อหินงอกหินย้อยสวยงามมากเลยครับ เงียบสงัดเลยนะครับภายในถ้ำ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ จะเป็นบันไดบันไดเหล็กที่ทางเดินขึ้นไปนะครับ นะครับก็เป็นทางเดินขึ้นไปนะ เดินขึ้นไปข้างบน นู่นนะครับ ทางเดินขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปนะครับ
คือกันเลย
เป็นช่องเล็กๆนะครับให้เราได้
หัวโผล่
ภายในถ้ำนู่นนะครับข้างบนนู่นต้องระวังนะครับ ระวังหัวนะครับเพราะมันแคบเล็กนิดเดียว
ไฟ
ครับหลังจากที่ผมเข้าไปในถ้ำแล้วนะครับก็ถ้ำสวยงามมากเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ